สำหรับคนที่โสดไร้คู่ต้องฟังคลิปนี้ให้ได้ สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน วันนี้ผมซินแสณัฐพงศ์ได้มาพบกับทุกท่านอีกครั้งในรายการปรับบ้านรวยด้วยฮวงจุ้ย วันนี้ผมขอเสนอเรื่องราวที่ท่านผู้ชมทางบ้านและแฟนเพจรวมทั้งลูกค้าของผมได้ส่งคำถามมากันอย่างมากมาย ผมเชื่อว่า70%โดยเฉพาะสาวๆเนี่ยอยากจะทราบกันเนี่ยอย่างแน่นอน เรื่องที่ผมจะพูดนี้นะครับ ก็คือ ทอหวยรวยรัก หรือดาวดอกท้อมหาเสน่ห์ เพราะทอหวยรวยรักเนี่ยเป็นวิชาหนึ่งในฮวงจุ้ย ในทางวิชาฮวงจุ้ยบอกว่า ถ้าใครมีดาวถ่อหวยเนี่ยอยู่ในห้องนอนหรือห้องรับแขกเนี่ยคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ ถ้าเป็นสาวโสดก็จะมีหนุ่มเนี่ยเข้ามาลุมรักลุมจีบลุมชอบ หรือถ้าเป็นหนุ่มโสดก็ยังมีสาวแก่แม่ม่ายเนี่ยเข้ามาลุมรักลุมจีบลุมชอบด้วยเช่นกัน แต่ถ้าคนที่มีคู่อยู่แล้วห้ามทำเด็ดขาด เพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยนะครับจะเกิดเรื่องชู้สาวขึ้นภายในบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาอธิบายวิธีการที่จะทำนะครับตำแหน่งดาวถ่อหวยรวยรัก หรือดาวถ่อหวยมหาเสน่ห์ให้กับทุกท่าน ให้ท่านเนี่ยหาแจกันดอกไม้สวยๆมา1อันนะครับ แล้วก็ไปหาดอกไม้นะครับ ที่ท่านชอบอาจจะเป็นดอกกุหลาบก็ได้ ดอกโบตันก็ได้ หรือดอกอะไรก็ได้นะครับ มาปักใส่ไว้ในแจกันนะครับ แล้วก็เติมน้ำสักครึ่งค่อนแจกันก็ได้นำไปวางในตำแหน่งที่ดาวถ่อหวยเนี่ยสถิตอยู่ในตำแหน่งบ้านหลังนั้น หรือในตำแหน่ง ทอหวยของคนคนนั้น ซึ่งหลังจากที่ได้วางไว้แล้วนะครับ จะส่งผล ให้เป็นที่ประจักษ์ อาจบางคนอาจจะเร็วอาจจะช้าไม่แน่นอนนะครับ ซึ่งบางคนก็อาจจะ 15 วันเดือนหนึ่ง หรือ 2 เดือน 3 เดือนนะครับ ก็ได้ผล ซึ่ง ก็มีเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ใน วิชาของ ดาวถ่อหวยรวยรักนี้ ซึ่งผมก็หวังว่าสำหรับท่านที่ต้องการจะมีคู่นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นสาวเป็นหนุ่ม ก็ลองทำนะครับ ดาวถ่อหวยมหาเสน่ห์ดู แล้วก็ท่านจะได้ลงจากคานเร็วๆครับ สวัสดีครับ